วันนี้เราจะขอพาคุณผู้ชมย้อนรอยประวัติศาสตร์สมัยที่ยังมีพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศไทย นั่นก็คืออุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างค่ะ ภายในอุโมงค์เนี่ยนะคะ มีช่องทางเข้าออกถึง สิบหก ช่องทาง ลึกถึง สาม ชั้น ภายในเนี่ยนะคะก็มีบันไดเชื่อมระหว่างชั้น คดเคี้ยวขึ้นลงต่อเนื่องกัน จุคนได้ถึง สองร้อย คนทีเดียวเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ ภายในอุโมงค์นี้ก็ยังแบ่งห้องไว้หลายห้องค่ะ เช่น ห้องประชุม ห้องวิทยุ ห้องผู้นำ สนามหัดขี่มอเตอร์ไซค์ และนั่นคุณผู้ชมค่ะ มีห้องวิวาห์มี wedding ด้วยนะคะ ใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศแต่งงานก็เชิญเลยนะคะ มาดูเฉยๆค่ะ เขาไม่ให้มาจัดแค่คนเพก็แหม มาเที่ยวสงขลานะคะ อย่าลืมมาชมอุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างนะคะ